ขอให้โศกใหญ่เข้าโศกใหญ่มหาศาล เจ้ามีกิจการงานอย่าต่ำลงให้สูงเร็ว ให้เป็นทิวเป็นขัน อย่ามีวันได้ต่อยต่ำ เจ้ามีการมีงานทำให้ได้ยศเลื่อนสั้นทวีขึ้นอยู่บ่เศร้า โศกใหญ่เข้าให้มีแต่ความสุข อันตรายภัยทุกข์อย่าเบียดเบียนตนเจ้า ขอให้เงินคำเข้า ไหลมาห้อมขึ้นน้ำแกง ให้ได้นั่งนับแต่แบ่ง แล้งเศร้านับบ่ไหว กินบ่บก จกบ่ลง อย่าได้บกเป็นหาก อย่าได้ขาดเกินว่าง สรรพกำลังสมบูรณ์ดีกว่าเก่า โอมอุอะ มุมะมุนมา เงินคำแก้ว อย่าได้ขาดเขินถงให้ห้องห้องใสดังคำในเบา ให้เงินไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึงตึง โลกอย่ามีผีอย่าพาน ม่านอย่าเห็นเว้นอย่าเกาะเคาะอย่าไก่ ให้ใกล้ขางห่างเหิน ย่ามเจ้าลูกยางเยิน ย่ามเจ้าเดินดุงดัน ย่ามเจ้าผันเพ่นผายไปทิศทางใด สวัสดีมีชัยหมู่ไพมันอย่าขวางกัน อายุยืนยาวมั่น พันปีอย่าได้ลา มีได้ชาเกียรติกล่องให้คนย่องกล่าวขาน มีแต่หัวยำยำ น้ำหยดปรากฏไกล สุขสดใสบ่มีเหงากลัวคนทั้งข่าย พอแต่ดีบ่มีหาย มาทำลายให้มั่งมุน ความเจ็บเป็นเอ็นอุ่นอย่าสิมีทอกิน ให้หายสิ้นทุกท่านเด้อ